เรื่องหลวงพ่อจงเดินไปวัดบางนมโคนี้บันทึกโดยพระราชพรหมยานหรือหลวงพ่อฤาษีลิงดำแห่งวัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานีนั่นเอง หลวงพ่อฤาษีลิงดำได้เล่าว่าครั้งหนึ่งสมัยที่หลวงพ่อปานท่านยังมีชีวิตอยู่ วัดบางนมโคได้จัดงานฉลองศาลาและมีการสวดมนต์เย็นขณะที่พระอื่นๆก็มากันครบหมดขาดแต่หลวงพ่อจงแห่งวัดหน้าต่างนอกที่ยังไม่ได้มาหลวงพ่อปานท่านจึงให้หลวงพ่อฤาษีลิงดำผู้เป็นศิษย์พาคนเรือนำเรือเร็วไปรับหลวงพ่อจงมาจากวัดหน้าต่างนอกแต่ปรากฏว่าเมื่อไปถึงมีแขกมารอพบหลวงพ่อจงเพื่อขอให้ท่านรดน้ำมนต์อยู่มากมายพอสมควรท่านก็เลยบอกหลวงพ่อฤาษีลิงดำให้นำเรือกลับไปก่อนอีกสักพักหนึ่งหลังจากที่ท่านรดน้ำมนต์ให้ญาติโยมแล้วท่านจะเดินมาที่วัดบางนมโคเองหลวงพ่อฤาษีลิงดำกล่าวว่าท่านเห็นว่าระยะทางจากวัดหน้าต่างนอกไปยังวัดบางนมโคนั้นก็ประมาณสี่กิโลเมตร เรือเร็ววิ่งก็จะใช้เวลาประมาณสิบนาทีเศษแต่ถ้าเดินก็ต้องใช้เวลาเกือบชั่วโมงอีกทั้งใกล้เวลาจะเริ่มพิธีแล้ว ท่านจึงจอดเรือรอหลวงพ่อจงแต่หลวงพ่อจงบอกว่าให้ท่านไม่ต้องรอให้กลับไปก่อนเลยแล้วท่านจะรีบเดินตามมาให้ทันพิธีเมื่อหลวงพ่อฤาษีลิงดำกลับถึงวัดบางนมโคก็ขึ้นไปกราบเรียนหลวงพ่อปาน รายงานท่านว่า หลวงพ่อจงกำลังรดน้ำมนต์อยู่นิมนต์ให้ท่านมาขึ้นเรือท่านก็ไม่มาท่านบอกว่าจะเดินมาอีกสักครู่ท่านคงจะมาถึงหลวงพ่อปานได้ฟังก็ยิ้มและหัวเราะชอบใจ บอกว่านี่เจ้าลิงดำหลวงพ่อจงเล่นตลกกับแกเสียแล้วแกไปดูบนศาลาสิหลวงพ่อฤาษีลิงดำขึ้นไปดูบนศาลาปรากฏว่าพบหลวงพ่อจงนั่งอยู่หน้าอาสนะสงฆ์นั่งอยู่หน้าพระองค์อื่นๆทั้งหมดเพราะท่านมีอาวุโสมาก หลวงพ่อฤาษีลิงดำจึงเข้าไปกราบท่านจึงถามว่ามานานแล้วหรือ ก็กราบเรียนท่านไปว่าเพิ่งมาถึงไปหาหลวงพ่อปานสักสองนาทีแล้วก็ขึ้นมาบนศาลานี่ เลยมานั่งสงสัยว่าหลวงพ่อจงท่านเดินยังไง คนหนุ่มๆยังเดินตั้งเกือบชั่วโมงแต่ท่านมาถึงวัดบางนมโคก่อนเรือเร็วของหลวงพ่อฤาษีลิงดำเสียอีกขณะที่กำลังคิดสงสัยอยู่นั้นหลวงพ่อจงก็ถามว่าแปลกใจหรือไม่มีอะไรแปลกพระในพุทธศาสนาถ้าปฏิบัติถึงขั้นก็เดินเก่งทุกคนถ้าปฏิบัติยังไม่ถึงขั้น ก็ยังเดินไม่เก่ง